สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟและกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้า อิสรภาพทางการเงินนะครับผม เรามาอยู่กันที่ EP แรกของเรานะครับสำหรับ EP นี้ก็คือ เพื่อนขอนะครับผม ก็อาทิตย์ที่แล้วก็มีขอเข้ามา2ตัวนะครับก็คือ Q-CON แล้วก็ MGI นะครับ อาทิตย์นี้ก็ยังมีอีก2คลิปนะครับผมก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ KG HANA แล้วก็ Delta เนาะแล้วก็ Set Talk About Short Selling นะครับผมจะมี SET Index Land and House HNR นะครับผมบ้านปูแล้วก็ IVL นะครับฝากติดตามด้วย นะครับผม แต่ว่า EP นี้นะครับเรามาเริ่มกันที่ Q-CON นะครับQ-CON ผมก็ได้ทำกราฟย้อนหลังมาให้ว่าความเป็นไปเป็นมาของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากขึ้น1ย่อ2นะครับไป3ไป4ไป5นี่คือ Impulse Wave นะครับ นะเส้นสีดำดูตรงเมาส์ผมนะ แล้วเขาก็ย่อลงมาทำ A B C นะครับ อันนี้มองต่างก่อนจาก คลิปก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ EP เท่าไหร่นี่ผมไม่แน่ใจแล้วนะครับ สำหรับ Q-CON แล้วก็ MGI นะเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติได้ทำ หุ้น2ตัวนี้ต่อเดี๋ยวผมไปตามดูว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่เนาะ แต่ว่า EP ก่อนหน้าเนี่ยมันอยู่ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ Investing นะครับผมแต่ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ที่ Trading View นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็แกะ detail ใหม่นะครับ การปรับตัวย่อของเขาลงมาเนี่ยลงมา A B C นะครับ เด้งกันไป X อันนี้คือ correction flat นะ แล้วก็ A B C นะครับผมอันนี้จบรอบแบบ last X wave นะครับผม พอจบรอบเสร็จปุ๊บเขาก็ขึ้นไปเทรนใหม่ แบบ Impulse Wave ดูตรงเมาส์ผมนะ1 2 3 4 แล้วก็5นะครับผม จบรอบ Impulse Wave ก็ลงมา A B C เด้งมันไป X แล้วก็ A B C แบบ small x wave double นะครับ ที่เราถามที่เราสงสัยอยู่ตอนนี้ซูมเข้ามา เขาจะจบ แบบ double หรือ triple นะครับ ถ้า triple ก็อาจจะมี จบแบบ Correction flat ก็ได้ Zigzag ก็ได้หรือ Triangle ก็ได้นะครับผม สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เราก็แทงไปก่อนว่าตรงนี้มันจะเป็น x นะครับ นะ ตรงนี้มันจะเป็น x นะครับ นะแล้วก็อาจจะมี pattern ต่ออาจจะเป็น triangle ก็ได้ ถ้าเป็น triangle ก็คือ small wave รอบนี้ก็จะเป็นแบบ triple นะครับ แต่ถ้าเกิดเด้งขึ้นมาจาก x ตรงนี้มันเป็นคลื่นหนึ่งนะครับ ดูตามนะถ้าไม่เข้าใจก็ กลับไปดูย้อนได้ถ้าสมมุติตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่ง ย่อ2ไป3ไป4ไป5อันนี้คือ Q-CON ก็จะกลับตัวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญมาก นะครับ บริเวณที่เขากำลังอยู่เนี่ย นะครับเราต้องตามติดเลยนะว่าเขาจะทำ small x wave แบบ triple นะหรือเขาจะขึ้นรอบใหม่แบบ impulse wave ไปเลย impulse wave ก็ขึ้นแบบไหนเนี่ย ก็ขึ้นแบบนี้นี่แหละนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เห็นไหม ตามทันนะตามเมาส์ผมรอบนี้ถ้าสมมุติว่าเขาจะกลับตัวจริงๆนะครับผมก็1 2 3 4 5แบบ impulse wave ไม่งั้นตรงนี้ก็จะเป็นคลื่น x แล้วก็ฟอร์มตัวอีกชุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็น zigzag correction flat หรือ triangle นะครับ แต่นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ใต้เส้น EMA 200 เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหม การที่ราคาของเขาเนี่ยอยู่ใต้เส้น EMA 200หมายความว่าอะไรหมายความว่าหุ้นเนี่ยเขาเนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ แต่ดูตรงเมาส์ผมนะดู RSI ตรงนี้ indicator เนี่ยจับสัญญาณได้ว่าเป็น bullish divergence หุ้นจะกลับตัวหนึ่งจบ pattern ซึ่งถ้าเขาทำ small wave แบบ double 1 2 A B C X A B C ตรงนี้ถ้าเขาทำแบบ double ตรงนี้คือจบ ถ้ามันจบแบบนี้ 1 RSI ทำ bullish divergence 2 จบ pattern นะครับผม 3 รอให้เขาขึ้น 1 ดูตรงเมาส์นะขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วจะไป 3 ถ้าเขาเบรกหัวขึ้น 1 อยู่แถวๆนี้ เริ่มให้แนวต้านแล้วนะ อยู่แถวๆ11 บาท 80 ตังค์ อยู่แถวๆนี้ ถ้าเขาเบรกราคานี้ขึ้นไปนะครับเขาจะทำขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วไป 3 แล้วถ้าเกิดเขาขึ้นมาทำขึ้น 3 หมายความว่าอะไรเขาจะยืนอยู่บนเส้น EMA 200 นั่นก็คือ Q-CON จะกลับตัวนะครับผม แล้วสัญญาณเนี่ยจะมีอยู่ทั้ง 4 สัญญาณก็คือ RSI ทำ bullish divergence 2 จบ pattern 3 ขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วไป 3 4 ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปทำขึ้น 3 ก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณ 14 บาท 50 ตังค์ นะ ขึ้น 3 นี่มีโอกาสขึ้นมาจบแถวๆ14 บาท 50 ตังค์นะครับ สำหรับ Q-CON เนาะ ถ้าขึ้น 4 ย่อแรงๆหน่อยก็ได้แถว 16 บาท 11 บาท 11 บาท 80 ตังค์นี่แหละนะครับผมนะ เอาเป็น step step ไปให้เขาย่อ 2 แล้วไป 3 ก่อนนะครับสำหรับ Q-CON นะครับ ตัวต่อไป นะครับ ส่วนแนวรับไม่ต้องมีให้นะครับผมนะ ถ้าเกิดเขาไม่เบรกหัวขึ้นหนึ่งสักทีแล้วเขาทำ low ใหม่ นั่นก็หมายความว่าเขาจะทำ triangle สักรูปแบบหนึ่งไม่ descending ก็ ascending ไม่ ascending ก็ symmetrical มีอยู่ 3 อย่างแค่นี้เองนะครับ นะแต่แนวต้านที่ผมทิ้งให้ไว้เนี่ย เอา11 บาท 80 ตังค์เนี่ยมันสำคัญตรงไหนถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นไปเนี่ยเขาจะขึ้นไปทำขึ้น 3 ไง แล้วมันจะยืนอยู่บนเส้น EMA 200 นะครับ Q-CON จะกลับตัวแค่นั้นเอง เนาะ ต่อไป MGI Miss Grand นะ คนสวยแต่กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือด้วยที่หุ้นเขาเนี่ยมันใหม่นะครับนะ มันใหม่ detail เนี่ยไม่มี แล้วจะพูดยังไงดี แรกๆก็เป็นขาขึ้นนะครับ เห็นกรอบสีดำนี่ไหม นี่คือ sideway up ของเขานะแล้วเขาก็ทะลุกรอบขึ้นไป เบรกขึ้นไปทำ high แถวๆ60กว่าบาท65 บาท 25 ตังค์ โอ้คุณพระใครไปจั่วยอดนี่นั่งร้องไห้เลยนะ สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักบริบทมันนะ ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ายังไงซะก็ต้องเข้าใจบริบทต้องรู้ว่า Impulse Wave คืออะไร Correction Flat คืออะไร Zigzag คืออะไร Correction ABC คืออะไร ถ้าเกิดทำ X และเป็น Small X Wave เนี่ยมันจะเป็นแบบไหน Small X Wave มี Double มี Triple นะ เพื่อนๆจะเข้าใจหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เขาหลังจากที่เขาขึ้นไปทำ high ในแถว6บาท50 ตังค์เนี่ย เขาก็ย่อลงมาทำเป็น A B C เห็นไหมเขาอยู่ในกรอบนะ สีแดงเนี่ย อันนี้คือ runway sideway down พอ A B C จบเสร็จปุ๊บ เขาก็ขึ้นไปทำ X แล้วมันไปต่อไม่ได้ เขาก็ลงมาทำเป็น A B C ต่อนะครับ สองตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ยังเป็น Double Small X Wave แบบ Double นะครับ เพราะว่า เราก็เห็นแค่ 2 ชุดนี้นะครับ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวใส่ word นิดหน่อย นะ ก็จะเป็น zigzag X zigzag นะ ไม่ต้องใช้ retracement วัดเลย มองจากสายตาเปล่าเนี่ย ผมก็รู้แล้วว่ามันเป็น zigzag ยังไงสักคลื่น B เนี่ย ก็คงไม่เกิน 61.8% ของเซ็ต Fibo แน่นอนนะครับ แต่ว่าคำถามตอนนี้เนี่ย เขาเด้งขึ้นไปทำ X ตรงนี้ นะครับ X ตรงนี้จะเป็นคลื่นหนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น X เราต้องมาตามกราฟนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญมาก ตอนนี้ small x wave เนี่ย double ชัวร์แล้ว ถามว่าจะเป็น triple ไหม ถ้าเกิดเขา sideway ออกข้าง ก็จะเป็น symmetrical triangle ถ้าเกิดเขาทำ low ใหม่แล้วไม่หลุด low ก็คือ low เดิมเนี่ย รับได้ 3 ครั้ง ก็จะเป็น descending triangle หรือถ้าเกิดเขายก low ขึ้นนะครับ แต่ไม่ผ่านแนวต้านเดิม 3 ครั้ง ก็จะเป็น ascending triangle มีอยู่ 3 อย่าง หรือเขาจะจบแบบ zigzag ก็ได้นะครับ จบแบบ zigzag ยังไง นี่ไง เขาก็อาจจะมาทำเป็น A B แล้วก็ C นะครับ แบบนี้ก็ได้ ก็เป็น small wave แบบที่เป็น small x wave แบบ triple เหมือนกันนะครับ นะ แต่ที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ย สัญญาณของRSI เนี่ยเขาทำ bullish แล้วนะ ดูตรงเมาส์ผมนั้นเนี่ย เขาจับสัญญาณแล้วนะว่ามัน bullish divergence หุ้นจะกลับตัวเนี่ยเขาต้องทำ bullish divergence ก่อน 2 เขาต้องจบ pattern bullish divergence มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย bullish divergence ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสสูงมากนะครับ ที่ MGI เนี่ยจะจบ pattern แล้วก็คือ A B C zigzag ได้ขึ้นไป X A B C zigzag เนี่ย มันมีโอกาส แล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับ MGI เนี่ยเขาไม่ได้ทำโลใหม่ นะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับผมที่เขาจะทำเป็นขึ้น 1 ย่อ 2 ไป 3 ไป 4 แล้วไป 5 มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยนะครับ MGI ที่เราต้องเฝ้าตอนนี้ก็คือห้ามหลุด แถวๆ10 บาทแถวๆ11 บาท ห้ามหลุดนะครับ แล้วก็แนวต้านที่เขาจะเจอก็คือตรงนี้เลย เนี่ยนะไม่รู้ว่ามันแมทกับแท่งเทียนไหม ตรงนี้เลย19 บาท 30นะ ถ้าสมมติว่าอยากเล่นสั้น เห็นเพื่อนๆเห็นไอเดียไหม ถ้ายังไม่เห็นไอเดียเนี่ย ก็ต้องดูบ่อยๆนะครับ นี่เลย นะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเปิดวันจันทร์แล้วเพื่อนๆอยากเล่นสั้นตัวนี้นะครับผม ก็ให้เข้าไปเลยแถวๆราคา14 บาท 40 ตังค์เนาะ แล้วมาตัดขาดทุนแถวๆ11 บาท เพื่อนๆจะขาดทุนอยู่ 22.92% นะครับ แล้ว จุดที่เราจะ take profit นะครับผมก็คือ แถวๆ19 บาท 30 ตังค์ เพื่อนๆจะได้กำไรอยู่ 36.11% นะ ก็ โอกาสเจ็บก็มี อ๋อไม่ใช่แล้วก็ต้อง stop loss ตรงนี้สิ เอาใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าบริเวณ14 บาท 40 ตังค์ตรงนี้นะครับ ให้ไปตัดขาดทุนอยู่แถวๆเดี๋ยวให้แนวรับใหม่ ให้ไปตัดขาดทุนอยู่แถวๆ13 บาท 13 บาท 10 ตังค์นะครับผมเพื่อนๆจะขาดทุนอยู่ที่ 8.33% นะครับผม นะแล้วเป้า Take Profit ของเราเนี่ยจะอยู่แถวๆ19 บาท 30 ตังค์นะครับผมเปอร์เซ็นต์ ทำกำไรจะอยู่ที่ 36.11% นะครับผม เห็นไหม เราก็ขาดทุนแค่นิดเดียวถ้ามันผิดทาง ถ้าเกิดมันถูกทางเนี่ยนะครับ แค่เบรกหัวขึ้น1นะ ก็ 36% นะครับ นี่คือไอเดียนะครับผมที่เอามาแชร์ กับเพื่อนๆเนาะสำหรับ MGI นะครับ ผมมองว่ามันน่าจะซึมๆได้อีกสักหน่อยแหละนะครับผม แต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ย เขาจบ pattern เนี่ยเขาจะขึ้น1ย่อ2ไป3ตอนนี้ก็คือรอบใหม่ ของ MGI เลยนะ เพราะฉะนั้นระวังอย่าให้เขาเนี่ย หลุด low ใหม่ ก็คืออย่าให้เขาลงมาแถวๆ11 บาทนะครับ ถ้าเกิด ลงมาแถวๆ11 บาทเนี่ยนะครับ ถ้าลงมา 11 บาทแล้วหลุด low เนี่ย อันนี้ ต้อง wait and see ไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง action อะไร แต่จังหวะนี้เรามีจังหวะเล่นสั้นก็คือเนี่ย อย่างที่ผมแชร์นี่แหละ นะ ก่อนหน้าถ้าใครฟังไม่ทันก็กลับไปฟังใหม่ได้นะครับ นะเปอร์เซ็นต์ขาดทุนก็น้อย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ take profit เนี่ยต้องให้มันเยอะกว่านะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับ ผมนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น 2 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมมาเปิดกราฟแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแบบนี้ ย้ำว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้ เราจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟ มาแชร์ไอเดีย มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ ผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม นะ แต่อย่าบอกว่ามั่ว แต่ไม่อธิบายเหตุผล มั่วแบบไหนอะไรยังไง มันก็ไม่พัฒนานะครับเพื่อนๆ ถ้า บอกว่ามั่วแล้วอธิบาย 1 2 3 4 5 ให้ผมพัฒนา นะ เราก็จะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นแสดงความคิดเห็นได้แต่อยู่ในมุมของ ในทิศทางที่จะเสริมสร้างประสบการณ์แล้วก็ support กัน นะครับ ให้เราเนี่ยมีทักษะ มีการเรียนรู้ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆ นั่นเองนะครับ ไม่ใช่พูดแบบ มั่วแบบกระแทกแดกดันแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นั่นเองนะครับเนาะ โอเค สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ